เขาเรียกว่ากออิดะบักดาดียะที่เราเรียนอ่ะ เล็กๆเขาเรียกหัวเล็กหัวเล็กเนี่ยนะไอ้นั่นหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
อิสลามคือวิถีชีวิต เพราะหลักคำสอนศาสนาอิสลามนั้นเป็นคำสอนที่ครอบคลุมทุกมิติของการใช้ชีวิต อิสลามไม่ได้เป็นศาสนาที่สอนเพียงมุสลิมให้ปฏิบัติศาสนกิจในโอกาสต่างๆเท่านั้น แต่อิสลามได้ครอบคลุมทุกมิติทุกแง่ทุกมุมแห่งการดำเนินชีวิต หลายคนมีโอกาสแต่ก็หาได้สนใจปล่อยโอกาสดีๆผ่านไป หลายคนค้นหาแสวงหารอคอย
แต่ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ได้รวบรวม ทั้งพี่น้องมุอัลลัฟใหม่และก็ พี่น้องมุสลิมเดิมที่จะมาเรียนทบทวนและก็เรียนเพิ่มเติม เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนี้ การจะเรียนรู้ทางศาสนาอิสลามนี่เป็นเรื่องที่ยากมากครับ เพราะว่าการเทคโนโลยีการสื่อสารหรือว่าการพัฒนาการเรียนนี่มันค่อนข้างหายากครับทางภาคเหนือทางบ้านลำพูนของเรานี่ แต่ดี ดีมากครับตอนนี้ มีการ เรียนเพิ่มเกิดขึ้นแล้วครับ
สถาบันเรียนรู้อิสลามจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับโครงการเรียนรู้อิสลามจังหวัดลำพูน เปิดอบรมปฐมนิเทศโดยอาจารย์ยะฟัดศรีสมบัติ ขยายฐานการเรียนรู้อิสลามในพื้นที่จังหวัดลำพูน
สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราได้มาเปิด นะครับการเรียนการสอนเพิ่มเติมขึ้นที่จังหวัดลำพูนเนื่องจากว่ามีผู้สนใจที่อยากจะเรียนรู้ศาสนาอิสลามเพิ่มขึ้น ซึ่งงานดาวะนะครับก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะตราบใดที่ยังมีคนต้องการที่จะเรียนรู้ศาสนาอยากจะเข้าใจในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับก็พร้อมที่จะรับใช้ คิดมาศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิม ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นสถาบันเรียนรู้อิสลาม นะครับแห่งแรกนะครับแล้วก็ สามารถพูดได้ว่าเป็นแห่งเดียวนะครับในภาคเหนือที่มีการเรียนการสอนให้สำหรับผู้ที่สนใจศาสนาอิสลามแล้วก็ มุสลิมเดิมนะครับอย่างเป็นระบบนะครับซึ่งสถาบันของเรานั้นเนี่ยนะครับก็ได้ก่อตั้งมาเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2555 นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เกือบจะ 5 ปีละนะครับในการทำงานตรงนี้นะครับแล้วก็ อินชาอัลลอฮ์สำหรับการทำงานของเรานั้นเนี่ยนะครับนอกจากการทำงานมารับแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการ จัดการสัมมนาหรือการให้ความรู้กับพี่น้องมุสลิมโดยทั่วไปแล้วก็ผู้ที่สนใจที่ผ่านมานะครับก็ทำได้ละ กว่า 4 ปีที่เราทำงานมานะครับก็ทุกวันนี้เนี่ยนะครับผู้ที่มาเรียนผ่านจากสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับก็มีมากกว่า 300 คน นะครับแล้วก็มีผู้ที่เข้ารับอิสลามกับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ยนะครับมีมากกว่า 40 คน ซึ่ง ทำได้ล่าด้วยกับการทำงานของเรา แล้วก็จากด้วยกับทีมงานนะครับ หลายๆคนที่ได้ช่วยเหลือกันในการทำงานของสถาบันนะครับจึงทำให้พวกเรานั้นได้รับ การตอบรับนะครับอย่างดีจากพี่น้องนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเรียนรู้อิสลาม ไม่ว่าจะเป็นสถาบันอุดมศึกษานะครับ สถาบันโรงเรียนต่างๆ ที่อยากจะเรียนรู้อิสลาม ก็จะติดต่อผ่านทางสถาบันเรียนรู้อิสลามของเราเพื่อที่ให้ความรู้ ในเรื่องราวของอิสลาม
สถาบันเรียนรู้อิสลามเชียงใหม่นะครับ ที่ช่วยจัด อาจารย์ยาฟัตมา สอน เกี่ยวกับศาสนา แล้วก็เราก็ขอให้อาจารย์ช่วยเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ การอ่านอัลกุรอานด้วยนะครับ ก็ รอคอยมานานครับ ผมหาโอกาสที่จะเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งเราก็จะไม่มีเวลาเหมาะ แต่คราวนี้พอมาจัดในลำพูนเองเนี่ย คุณคันชิตก็มาได้มาปรึกษากันว่าจะเป็นวันไหนดี ก็ได้ตกลงกันว่ามาเป็นวันเสาร์ผมก็เลยบอกว่า ก็เป็นโอกาสของผมอัลเลาะห์ให้นะครับ ที่จะได้เข้ามาร่วมเรียนศาสนาครั้งนี้ด้วย ครับผม
เดิมเป็นคนภาคใต้จังหวัดสตูล นะครับได้มีโอกาสย้ายมาทำงานอยู่ที่จังหวัดลำพูนประมาณเกือบ1 ปีแล้วนะครับกลายมาเป็นสมาชิกใหม่แล้วก็เป็นสัปบุรุษของมัสยิดอันอันซอรีจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยนะครับทางกรรมการมัสยิดแล้วก็ ผู้นำหลายๆท่านได้เชิญชวนให้นะครับสมาชิกทุกคนได้มีกิจกรรมในการเรียนรู้อิสลามด้วยกันนะครับผมก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเรียนรู้วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เปิดเรียนกันนะครับได้ความรู้ทั้งสาระนะครับได้สิ่งหลายๆอย่างนะครับได้เป็นการทบทวนความรู้ด้วยนะครับซึ่งหลักสูตรตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกๆคนที่เป็นมุสลิมนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นต้องเป็นมวลลับหรือมุสลิมใหม่นะครับมุสลิมเก่าหรือใครๆนะครับก็มาเรียนได้ดีนะครับ วันนี้ผ่านมา1 วันนะครับสิ่งที่เห็นได้ก็คือ ความตั้งใจและความอยากเรียนรู้นะครับแล้วก็ความมานะความอดทนความพยายามของสมาชิกทุกๆคน นะครับที่ตั้งใจที่จะทำให้มัสยิดแห่งนี้บ้านของเราแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้อันอิสลามนะครับเพื่อสืบทอดนะครับเป็นมรดกตกทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป นะครับนั้นก็อยากเชิญชวนให้มุสลิมทุกๆที่นะครับให้ริเริ่มในการเรียนรู้นะครับอิสลามต่อๆไป
ในเรื่องของอิสลามนั้นยังถูกจำกัดอยู่ในวงอยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับแท้จริงเนี่ยการเรียนรู้นั้นนะครับต้องให้โอกาสกับคนที่อยากเรียนด้วยนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัตลบุลอิลม์ฟะรีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมวะมุสลิมะตินนะครับแท้จริงการเรียนรู้นั้นครับถือว่าเป็นฟัรดูเหนือมุสลิมและก็มุสลิมะทุกคนแล้วก็ท่านรอซูลเองได้บอกว่าแท้จริงความรู้นั้นนะครับอยู่ที่การเรียนรู้ครับอัลอิลมุบิตะอัลลุมแท้จริงการรู้ ความรู้นั้นจะต้องได้มาจากการเรียนรู้นั่นเองนะก็อยากจะขอฝากไว้ให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับในการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จงอย่าหยุดในเรื่องของการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับก็
เป้าหมายของการศึกษาในอิสลามนั้นมีมากมาย แต่เป้าหมายสูงสุดของการศึกษาอิสลามคือ การสร้างมนุษย์เพื่อการเคารพอิบาดัตและการเป็นผู้แทนคอลิฟะห์ของพระองค์บนผืนแผ่นดิน การที่มนุษย์จะเป็นบ่าวที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นคอลิฟะห์ได้ ต้องเป็นมนุษย์ที่ซอและห์ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้มนุษย์เป็นบ่าวที่ดีของพระองค์นั้นก็คืออิสลาม การที่รู้จักและเข้าใจอิสลามต้องอาศัยการศึกษาเท่านั้น รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติไว้นิว